สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sherry Story ค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวโทนเนอร์รักษาสิวที่บอกเลยว่าถูกมาก เอาจริงๆป้าคือตอนแรกอ่ะเขาก็ได้ส่งมาให้เราลองใช้แล้วแหละ แล้วเราอ่ะก็ไม่กล้าใช้เลยนะคะ เพราะว่าเฮ้ยทำไมราคาน้องเขาถูกแบบนี้ลี่ไม่รู้เลยนะคะว่าข้างในเขาจะมีส่วนผสมอะไรไว้ข้างในหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดเราได้ลองใช้ไปแล้วก็สิวขึ้นแล้วก็แพ้อะทุกคนมันก็จะมีความเสียหายหลาย ๆ อย่างเลยนะ จากนั้นเราก็เลยไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก่อนที่เราจะลองใช้ใช่ปะไม่น่าเชื่อเลยค่ะทุกคนมีแต่คนรีวิวบอกว่าสิวลดลงเยอะมาก แล้วก็ใน Shopee อ่ะทุกคนมียอดสั่งซื้อแบบเยอะจริง ๆ เลยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยทุกคน Plantnery Tea Tree First Toner นะคะทุกคนอ่ะทุกคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วแหละ หลังจากที่ลี่หาข้อมูลแล้วใช่ปะมีคนรีวิวเยอะขนาดเนี้ย ลี่ก็เลยคิดว่าลองเปิดใจลองใช้น้องเขาดูค่ะทุกคนแล้วก็ลี่ก็ใช้มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ก็ใช้เช้าเย็นเช้าเย็นเลย ตอนนี้ก็ยังใช้น้องเขาอยู่นะคะ ก็วันนี้เราก็เลยหยิบมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่าควรซื้อหรือไม่ซื้อดีนะคะ วันนี้ที่เราหยิบมารีวิวเนาะก็จะบอกทั้งคุณสมบัติส่วนผสม แล้วก็ผลลัพธ์หลังใช้นะคะว่าเป็นยังไง ก็ใครที่กำลังตัดสินใจซื้อลองดูคลิปนี้จนจบก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยมาตัดสินใจดูอีกทีว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดีนะคะ โอเคค่ะก่อนอื่นที่เราจะไปดูรีวิวนะคะ ก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กันด้วยนะ โอเคค่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปพูดถึงคุณสมบัติเชอรี่ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะ ถ้าแสงในคลิปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูฝน แล้วก็เราจะไปควบคุมแสงธรรมชาติไม่ได้เลยนะคะ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวก็สว่างเดี๋ยวก็มืดก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ไปเริ่มจากคุณสมบัติกันก่อนเลยค่ะโทนเนอร์ตัวนี้นะคะเขาก็เป็นโทนเนอร์สูตรลดสิวและควบคุมความมันนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็จะช่วยลดพวกสิวอักเสบสิวอุดตัน แล้วก็ช่วยลดแบคทีเรียนะคะ แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวสิ่งสกปรกนะคะ ที่ตกค้างบริเวณรูขุมขนนะคะ เขาก็ช่วยชำระล้างไปด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังช่วยทำให้ผิวหน้าเรากระชับ แล้วก็ผิวหน้าเราเรียบเนียนด้วยค่ะ ซึ่งทางแบรนด์นะคะก็บอกว่าไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอม ไม่มีสารกันเสีย ไม่มีพาราเบน ไม่มีสีสังเคราะห์แล้วก็ซิลิโคนค่ะ คนที่เป็นสิวหรือว่าคนที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้เลยค่ะ ส่วนสารสกัดของน้องเขาก็มีส่วนผสมของ tea tree นะคะ เป็นสารสกัดแบบว่าธรรมชาติที่ช่วยกระชับรูขุมขนนะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวหน้าเราเรียบเนียนค่ะ แพ็กเกจของน้องเขาก็เป็นแพ็กเกจแบบว่าอย่างนี้เลยสีเขียวแบบนี้เลย ดูแบบว่าออร์แกนิกดีนะทุกคน ขวดแบบเนี้ย จะอยู่ที่ 250 ml นะคะ ราคาอยู่ที่ 129 บาทเองอะทุกคนคือมันถูกมากแล้วก็ให้ขนาดที่แบบว่าค่อนข้างแบบเยอะเลยนะดูดิ250 ml อะแล้วก็เนื้อของเขานะก็จะเป็นเนื้อแบบว่า ใสๆแบบนี้เลยทุกคนจะเห็นไหมเนี่ยอะ อาจจะเลอะนิดนึงนะประมาณนี้เลยค่ะทุกคนวิธีใช้โทนเนอร์นะคะหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จเราก็เทลงบนฝ่ามือแล้วก็ค่อยๆตบก็ได้หรือว่าจะเทลงบนสำลีค่อยๆเช็ดก็ได้นะทุกคนแนะนำให้เช็ดย้อนรูขุมขนเราขึ้นไปนะคะอันนี้ก็คือก่อนหน้าที่ลี่ยังไม่ได้ใช้นะคะลี่จะชอบใช้แบบหยดโทนเนอร์ลงบนมือนะทุกคนแล้วก็ค่อยๆมาตบบนใบหน้านะคะลี่มีความรู้สึกว่ากลิ่นน้องเขาจะออกแบบสมุนไพรนิดๆนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเย็นๆนะทุกคนแต่ไม่ค่อยฉุนนะโดยรวมถือว่าโอเคนะคะแล้วก็อันนี้นะคะก็คือหลังใช้นะคะก็จะมีความรู้สึกว่าชุ่มชื่นขึ้นมาหน่อยส่วนความรู้สึกหลังใช้น้องเขานะคะลี่ก็ขอพูดตามความจริงเลยนะคะว่าหลังจากที่ลี่ใช้มาได้สักพักหนึ่งอะเช้าเย็นแล้วใช่ปะมีความรู้สึกว่าสิวหน้าลี่มันไม่ได้เพิ่มขึ้นยิ่งช่วงนี้หน้าลี่อ่อนแอถ้าใช้แล้วอะสิวขึ้นหรือว่าแพ้นะคะก็จบเลยนะแต่ว่าตอนนี้คือมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้แพ้ฉะนั้นแล้วคนที่ผิวแพ้ง่ายแบบลี่ก็ใช้ได้เลยนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าผิวหน้ากระจ่างใสขึ้นมานิดนึงนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สภาพผิวของแต่ละบุคคลอ่ะมันไม่เหมือนกันอย่างลี่เป็นคนที่สภาพผิวแห้งแล้วก็ช่วงนี้ผิวหน้าอ่อนแอแล้วก็สิวขึ้นง่ายแล้วก็ผิวหน้ายังไม่ค่อยแข็งแรงนะคะแล้วก็ผิวแพ้ง่ายใช่ปะก็มีความรู้สึกว่าใช้แล้วก็เห็นผลดีใครที่มีผิวหน้าแบบลี่ก็ลองใช้ดูก่อนก็ได้นะคะถือว่าน้องเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทั้งถูกและดีนะคะคนที่งบน้อยหรือว่าเป็นนักเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ยสามารถซื้อได้เลยนะคะซึ่งลี่ก็พูดตามตรงเลยนะคะหลังจากที่ลี่ใช้มาสักพักหนึ่งอ่ะมันไม่ได้แย่เลยนะในราคาแบบนี้ถ้ายังไงใครสนใจนะคะก็ลองไป search หาข้อมูลใน Google ดูก่อนก็ได้หรือจะเข้าไปดูผลิตภัณฑ์ของเขาก็ได้นะคะในแฟนเพจส่วนมากผลิตภัณฑ์ของเขาก็จะเน้นในเรื่องรักษาสิวนะคะทุกคนลองไปหาข้อมูลดูก่อนก็ได้นะคะก่อนที่ จะตัดสินใจซื้อหรือว่าดูคลิปนี้แล้วก็ขอเป็น หนึ่งในการตัดสินใจซื้อของทุกคนนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะใครเคยลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วเป็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้นะใครมาดูคลิปนี้เขาจะได้เห็นคอมเมนต์เนาะว่าเคยใช้แล้วเป็นอะไรยังไงนะคะวันนี้ลี่ก็ขอตัวไปก่อนค่ะก็ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะในช่วงนี้วันนี้ลี่ขอตัวไปก่อนค่ะบ๊ายบาย